มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนเนื้อหาเรื่องอนุกรมกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูว่าโจทย์ข้อเมื่อกี้ความจริงแล้วเราต้องทำยังไงนะครับ เวลาเราพูดถึงอนุกรมที่เป็นอนุกรมจำกัดนะครับที่เป็นการนำพจน์ n พจน์ใดๆมาบวกกันเนี่ยอ่ะเราอาจจะเขียนหน้าตาแบบนี้คือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง an ก็คือเป็นการบวก n ตัวใดๆเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ เราจะสามารถเขียนมันแทนด้วยสัญลักษณ์ของซิกมาหรือ summation ได้นะครับ เป็นซิกมา ai i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง n อ่ะสัญลักษณ์ซิกมาเนี้ยคือสัญลักษณ์แทนผลบวกที่เอาไว้เขียนบอกการบวก n ตัวแบบนี้นั่นเองเนาะถ้าใครจำได้ ซึ่งพอเรามาพูดถึงอนุกรมอนันต์นะครับ เวลาเราพูดถึงอนุกรมอนันต์เป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้เราก็บอกว่าเออเราจะเขียนสัญลักษณ์มันในรูปซิกมาก็ได้เป็นซิกมา ai i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity บอกว่าเป็นแทนอนุกรมอนันต์ก้อนนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเราไม่สามารถนำพจน์ใดๆเนี่ยมาบวกกันเป็นอนันต์ครั้งได้นะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วนะครับอนุกรมอนันต์เนี่ยมันไม่ใช่การนำมาบวกกันไปเรื่อยๆเป็นอนันต์ครั้งนะครับ แต่ว่าเราต้องนิยามอนุกรมอนันต์ขึ้นมาใหม่ก่อน ซึ่งเวลาเรานิยามอนุกรมอนันต์ซิกมา ai i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity แบบนี้เราจะนิยามมันในรูปของลิมิตนั่นเอง โดยที่เราจะนิยามว่าไอ้ก้อนผลบวกอนันต์เนี่ยซิกมา ai i ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity เนี่ยหรือบางคนอาจจะเรียกเป็นแบบ s infinity แบบนี้เราจะนิยามมันผ่านลิมิตนะครับ เป็นลิมิตของ sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity แบบนี้ โดยที่ sn คืออะไร sn จริงๆ ก็คือพจน์ข้างบนเนี่ยครับ ก็คือเป็นผลบวกอนุกรม n ตัวใดๆ ตัวเนี้ย a หนึ่งถึง an ตัวเนี้ยเรียกว่า sn เพราะฉะนั้นความจริงแล้วการที่เราจะหาผลบวกของอนุกรมอนันต์ได้ เราต้องหาค่า sn หรืออนุกรมจำกัด n พจน์ใดๆ ออกมาก่อน แล้วพิจารณามันในรูปของลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของ sn แบบนี้นะครับ ไม่ใช่การนำมาบวกกันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหาค่าอนุกรมอนันต์ใด ๆ นะครับ เราต้องทำสองขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกที่ต้องทำก็คือเราจะต้องหาค่าอนุกรม ผลบวก n พจน์แรกใดๆ หรือว่า sn ซึ่งมีค่าเป็น a หนึ่งบวก a สอง บวกไปเรื่อยๆ จนถึง an เราต้องหาตัวนี้มาก่อนเนาะ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นยังไงนะ เวลาเราได้ออกมา มันก็ต้องติดตัวแปรที่เป็น n ถูกปะต้องติดตัวแปรที่เป็น n ขั้นตอนที่ สอง ก็คือหลังจากที่เราได้ sn แล้วให้เราพิจารณาค่าลิมิตครับ เป็นลิมิตของ sn เมื่อ n เข้าใกล้ infinity แบบนี้ ตัวนี้คือค่าของอนุกรมอนันต์ของเรานะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าจริง ๆ แล้วลิมิตตัวนี้อาจจะไม่มีค่าก็ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าอนุกรมของเราอ่ะอาจจะเป็นอนุกรมที่ลู่ออกก็ได้นะครับ อย่าลืมตรงนี้นะ โอเคครับ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องการหาค่าอนุกรมอนันต์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปทำโจทย์ข้อในคลิปที่แล้วเนี่ยด้วยตัวเองอีกรอบนึงด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ เป็นวิธีการหาค่าอนุกรมอนันต์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาทำให้ดูว่าสิ่งที่ทุกคนลองไปคิดดูเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ